สวัสดี เราคือเต่า
วิเต่า เต่า
หลายคนคิดว่าเราเดินช้าทำอะไรไม่ทันคนอื่นเขา กินแต่ผักล่าสัตว์เองก็ไม่ได้
กินแต่ผัก ดูเรากิน
เวลากลัวก็ชอบหดหัวอยู่ในกระดองอีก แต่รู้อะไรไหม การที่เราหดหัวอยู่แต่ในกระดอง เพราะมันคือที่ปลอดภัยของเรา
กระดองแข็งทำอะไรไม่ได้เลย
การที่เรากินแต่ผักไม่ได้แปลว่าเราจะใช้ชีวิตแบบสัตว์ชนิดอื่นไม่ได้ ถึงแม้เราจะช้ากว่าตัวอื่นเขา แต่มันทำให้เราได้พบเห็นสิ่งสวยงามมากมายรอบตัวเรา เห็นไหมว่าจริงๆแล้ว ถ้าเราลองเปลี่ยนมุมมอง ลองทำอะไรช้าลง เราจะเห็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆบนโลกใบนี้ได้มากกว่าที่คิด แล้วโลกจะดูสวยงามยิ่งขึ้นไปอีก